อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวันนี้ครับผมจะมา จัดทีมนะครับ เล่น PVP นะครับ ในสัปดาห์ที่ สิบเก้า นะ หลังจากที่ซอยุนอเวคเข้ามาในเกมแล้วนะครับ แล้วก็ในคลิปวันนี้ครับผมจะใช้ทีมที่ไม่ใช้ซอยุนนะครับ แล้วก็ สู้กับทีมที่มีซอยุนนะครับ ทีมจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ผมอยู่แรงค์ ห้าพัน แล้วนะครับ Grandmaster ห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ทีมที่บอกเพื่อนๆนั่นแหละครับ ไต่ขึ้นมานะครับ ถือว่า ดีมากเลยนะ นะครับ ไปดูทีมกันฮะ นี่ครับ อันนี้คือทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีซอยุนอเวกนะครับ หลักๆก็คือจะใช้นายูบินนะครับ แนวหน้านะ แล้วก็ชิฟูยุครับ แล้วก็น้องไอชวายนะครับ สามคนนี้ครับเป็นแนวหน้า นะครับ แล้วก็จะใช้เซียวหลินครับเป็นตัวทีเด็ดของเรานะครับ ในการจัดการ แนวหน้าของศัตรู แล้วก็ซอยุนอเวกด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย week นี้ ถ้าแนวหน้าของศัตรูแตกนะครับ เรามีโอกาสชนะสูงเลยนะฮะ ฉะนั้นเซียวหลินเนี่ยเป็นตัวที่มีความสำคัญมากๆครับในการจัดการแนวหน้าของศัตรู ในสัปดาห์นี้จะเจอส่วนใหญ่จะเป็นนายูบินครับ แล้วก็จะเป็นคิง นะครับ ก็ เข้าทางเซียวหลินนะครับ ส่วน ไอ ดี ผมก็มีคิงนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นแนวรุกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือฮารับนะครับ ฮารับเนี่ยเอาไว้จัดการแฝดนะครับ ในฝั่งศัตรูนะครับ เวลาลงเราก็ต้อง อ ดูก่อนนะครับว่าศัตรูลงแฝดมาก่อนหรือเปล่า ถ้าเขาลงแฝดมาก่อนให้ลงฮารับทันที นะครับ ก็จะเป็นยุทธวิธีในการที่เอาชนะได้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลย นะครับ ส่วนโอเปอเรเตอร์เนี่ยผมใช้เป็นซิกมานะ เพราะว่าจะได้เกราะด้วยครับทำให้นายูบินอึดขึ้นครับ แล้วก็ damage ชนะทางแรงขึ้นด้วยครับทำให้เซียวหลินเนี่ยยิงได้แรงขึ้นอีก นะครับ ส่วนยานเนี่ยก็ถือว่าเป็น key เหมือนกันนะครับ ใช้ ยานเก็บเนี่ยเกราะนะครับ ใช้ท่าพัดนะครับ ยกศัตรูขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ เพราะว่า เรายกศัตรูขึ้นมาเนี่ยมันทำจังหวะได้นะครับทำให้เราสามารถยิงฟรีๆใส่ศัตรูได้ประมาณครั้งสองครั้งเลยทีเดียว นะครับ ส่วนใหญ่วิธีการเล่นผมก็คือ อ่า จะลงนายบินก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าศัตรูครับลงตัวไหนมา ถ้าศัตรูลงแฝดนะครับ เราก็จะลงฮาลับก่อน นะครับ ถ้าศัตรูลงตัวอื่นมาเราก็จะลงชิฟุยุนะครับ หรือว่าน้องแฝดเลยนะครับ วัดใจนิดนึง นะ แต่ส่วนใหญ่ play safe ก็จะลงชิฟุยุก่อนนะครับ แล้วก็ ลงเสี่ยวหลิน หรืออาจจะลงเสี่ยวหลินก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นก็ทำ combo ครับให้ได้ โอเปอเรเตอร์นะครับ แล้วก็ยกเลยครับ ใช้ยาน ยกทันที นะครับ โอเค ก็ concept ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูของที่ผมใช้กันสักนิดหนึ่งนะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นายบิน ชิฟูยุ น้องแฝดนะครับ ใช้หลบหมดเลย ซินเวียครับ cooldown นะครับ ฮาลับก็ cooldown ครับ ก็มินาโตะครับ cooldown เช่นกัน แล้วก็ยูมินานะครับ ใช้โจมตีนะฮะ ยูมินาก็จะเอาไว้แบบ สถานการณ์แบบบางทีเราได้เปรียบอะไรเงี้ยนะ หรือว่าตั้งรับอยู่นะครับ ก็เอามาพลิกเกมได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ แล้วก็นี่ครับเสี่ยวหลินครับ เป็นโจมตีเร็วนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือทีมทั้งหมดแล้วก็คอนเซปต์ในการ ใช้งานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูแมตช์ที่ผมเล่นนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
이해하지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테니까.
함께라면 괜찮아. 이거보다 덜 아파.
더 발버둥 쳐보세요.
다들 힘내.
감당할 수 있나 볼까?
이따위 실력으로?
한 방 먹여줘야겠네.
제법인데요?
예스, 너무 자극적인데?
다들 힘내.
제법인데요?
이건 허그 같군요.
어디요?
떨어지면 안 돼. 함께라면.
오차가 있군요.
인
저 발버둥 쳐보세요.
이겼어. 잘했지?
부러지는가?
이해하지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테니까.
마음껏 써두라고.
어디
네 장비는 삼
네?
취약점파 완료.
알겠습니다. 알겠습니다.
물러나라.
이거나 먹어. 그 따위 실력으로? 저 발버둥 쳐보, 저 발버둥 쳐보세요. 제법인데요?
마음껏 써두라고. 네 장비는 삼 초 뒤에
감당할 수 있 나 벌써?
오차가 있군요. 제법인데요? 시끄럽군요. 조용하게 만들어드리죠.
자,
제법인데요?
휴지를 하러.
오차가 있군요.
비겁하다고 징징거리지 마.
오 차가 있군요.
된다. 무능한 것.
이해하지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테니까.
입사각은 환상적. 이도는
이 결인
네네, 얌전히 계세요.
함께라면 괜찮아. 바뀌다.
네, 사장님.
이겼어. 잘했지?
시끄럽군요. 조용하게 만들어드리죠.
감당할 수 있나 벌써?
시끄럽군요. 조용하게 만들어드리죠. 어디 가시나요? 제법인데요? 알겠습니다.
이따위 실력으로? 제법인데요?
여기는 빌베 강화한다.
함께라면 괜찮아.
마음껏 떠들어.
이따위 실력 지금은
백판다를 위해
지금은 물론
네, 사장님.
이해하지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테니까.
취약점
야!
인가?
봐달라고 좀.
입사각은 환상적, 유도는 경상. 자, 자, 꽃놀이나 감상하라고.
시그마 승리!
시끄럽군요. 조용하게 만들어드리지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테니까.
떨어지면 안 돼.
모든 위협 물러 나 라.
네, 사 장님.
제법인데요. 저 발버둥 쳐 보세요.
네, 사장님.
이 앙큼한 것.
저 발버둥 쳐 보세요. 이따위 실 력으 로?
눈 이 거 슬 리네요.
이따위 실력으로?
얼터그레시브 모드. 나는
물러나죠.
못한다. 이건 특별싸움인가? 네, 얌전히 계속 물러나라. 영. 괜찮아요? 끝나긴 일러요.
힘.
전력으로 맞서겠어.
이겼어. 잘했지?
이해하지 못해도 돼요. 어차피 사라질 테니까.
목표 포착. 얼터그레시브 모드 활성화. 일사.
그따위 실력으로? 제법인데요? 더 발버둥 쳐.
이거야
더 발버둥 쳐.
이거야.
그따위 실력.
너무 배고픈데.
맞.
이건 찍지 마. 너무 배고픈데. 한 방 먹여줘야겠. 어, 응. 투표 완료. 결과는
네, 사장님.
발사 권한 탈취 성공. 적도 인양 완료. 취약점 완. 이렇게 부러지는가?
시끄럽군요. 조용하게 만들어드리 죠.
보이네. 이건 찍지 마.
제법인데요? 이따위 실력으로?
야, 끝내주는데. 감당할 수 있나 볼까? 미칠피 기도.
이따위 실력. 더 발버둥 쳐보. 제법인데요?
태양이라도 떨어뜨리겠어.
이따위 제법인데요?
너무
하나부터 열까지.
누구부터 취약점 다 완료.
더 발버둥 쳐보세요.
훤히 보이네. 지원 물러나라. 노예로 삼아주지.
이해하지 못해도 돼 요. 어차피 사라질 테니까. 어디
다들 있네.
실력 좀 볼까요? 이따위 실력으로?
도망가. 통상
인데요?
내 손이 네, 이건 찍지 마.
그만두지.
얼척을 뭐 자,
공격!
자,
주제를 해.
이걸로 끝을 내주지.
เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับ การจัดทีม PVP ครับในการต่อสู้กับซอยุนอเวกโดยที่ไม่ใช้ซอยุนอเวกนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยครับสำหรับคนที่ไม่มีซอยุนอเวกนะครับ ส่วนใครที่มีซอยุนอเวกอยู่ก็ อาจจะง่ายมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะเพิ่มเสี่ยวหลินเข้ามาในทีมนะครับ เอาละครับ ก็ขอให้เพื่อนๆครับ สู้ PVP กันอย่างสนุกสนานนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเนาะก็จะหมดฤดูกาลแล้วนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับ ถ้า เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
학생회장이 찾으면 알려줘. 아까 숨기 좋은 구름을 받았거든.